สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะน้ำหวานกลับมาพร้อม background ใหม่ที่ไฉไลกว่าเดิมนะ และเพื่อเป็นการเอาใจคนที่ยังติดอยู่ในกูซูและตัวน้ำหวานเองนะคะ เราก็จะมาพูดถึงนิยายแฟนฟิกของป๋อจ้านนะคะ ซึ่งนักเขียนที่น้ำหวานจะพูดถึงนะคะ ชื่อว่า Julalumpa_Fanfic ซึ่งนักเขียนคนนี้เนี่ยนะคะ พี่สาวน้ำหวานเป็นคนแนะนำให้น้ำหวานรู้จัก และเขาก็บอกว่าต้องอ่าน เพราะว่าจักรวาลของเขาเนี่ยทำเป็นเหมือนป๋อจ้านได้หลายเรื่องมากเขามีประมาณ เก้า เรื่อง สิบ เรื่องแล้วนะตอนนี้อะแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยเป็นของป๋อจ้านหมดเลย แต่โดยส่วนตัวนะคะน้ำหวานนะเคยไปลองอ่านจอยลดามาแล้ว และเราค่อนข้างจะ เรียกว่าไม่ชอบหรือว่าหัวโบราณนี่แหละ เพราะว่าเราอ่านนิยายปกติมาตลอดอะเนาะแบบในธันวลัยอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้ในแอปจอยลดาเนี่ยถ้าทุกคนเคยไปอ่านมันจะเหมือนเป็น text message อะที่แบบคนนึงพูดหรืออะไรอย่างเงี้ย เออทำให้น้ำหวานไปอ่านแล้วรู้สึกว่ามัน ไม่ค่อยอินหรือเปล่า หรือเรื่องที่น้ำหวานอ่านตอนนั้นเนี่ยมันไม่ค่อยอินไม่ค่อยสนุกอยู่แล้ว แถมประเด็นหลักนะคะก็คือเราจะต้องกดตลอดอะให้ข้อความมันขึ้นอะไรแบบเนี้ยทำให้รู้สึกปวดนิ้วมาก
ถึงแม้ว่ามันจะมีเหมือนเลื่อนอัตโนมัติอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะเร็วไปช้าไปมันมันไม่ตรงใจไม่ค่อยตรงจริต
และน้ำหวานก็จะมาเห็นคอมเมนต์จากน้องๆนี่แหละประมาณคนสองคนน่ะเขาพูดถึงนักเขียนคนนี้เหมือนกัน นั่นแหละสุดท้ายน้ำหวานก็เอออ่านก็อ่านและทุกคนคะพอเริ่มอ่านไปตอนแรกสองตอนแล้วเนี่ยมันก็รู้สึกว่าเออแบบนี้มันก็ง่ายดีอ่านง่ายมันไม่ได้มีตัวหนังสือเยอะๆอะและความสนุกของมันเนี่ยก็คือเราอะเหมือนได้คุยกับเพื่อนหรือได้อ่านเพื่อนคุยกันอะเหมือนว่ากลุ่มนั้นเนี่ยเป็นกลุ่มของเพื่อนเราหรือเรามีส่วนร่วมด้วยแล้วเขาก็คุยกันแบบแบบเพื่อนแบบมันเออมันพอเข้าใจได้นะถึงแม้ว่าจะไม่ได้บรรยายหน้าตาท่าทางหรือว่าอารมณ์อะไรต่างๆอะแต่ว่าเราอะจินตนาการได้เองเฉยเลยว่าอะพูดด้วยน้ำเสียงแบบนี้นะหรือพูดแบบนี้มันมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็น่าสนใจนะคะแล้วก็อ่านง่ายมากๆสำหรับคนที่แบบไม่อยากอ่านตัวหนังสือเยอะๆโอเคค่ะเกริ่นมานานละน้ำหวานจะขอพูดถึงเรื่องแรกในจักรวาลของนักเขียนคนนี้ก่อนนะคะเรื่องนี้เนี่ยมีชื่อว่าบทรักของนายนักเขียนซึ่งเรื่องนี้นะคะเสี่ยวจ้านเขาจะเป็นนักเขียนส่วนหวังอี้ป๋อเนี่ยเขาจะเป็นนักแสดงที่เหมือนแข่งรถด้วยเออความสามารถหลากหลายนะซึ่งก็เหมือนอี้ป๋อของเรานั่นแหละและเสี่ยวจ้านกับอี้ป๋อเนี่ยเขาไปเจอกันครั้งแรกที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เสี่ยวจ้านเนี่ยเขาเหมือนจะไปดูงานดูอะไรสักอย่างนี่แหละส่วนอี้ป๋อนะคะเขาก็จะมีไปแข่งรถไปแข่งอะไรของเขาเงี้ยเนาะเสี่ยวจ้านเขาก็ได้ไปดูอี้ป๋อแข่งรถนะคะทั้งคู่ก็เหมือนเห็นกันและกันนะคะแล้วก็แบบต่างแอบถ่ายรูปของแต่ละคนแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนดูว่าคนนี้ใช่นักเขียนคนนี้ไหมคนนี้ใช่หวังอี้ป๋อที่เป็นนักแสดงไหมแต่ก็ยังไม่ได้ไปคุยกันนะคะจนมาถึงตอนกลางคืนของวันนั้นนะคะเสี่ยวจ้านเนี่ยเขาได้ออกไปดื่มกับเพื่อนและเพื่อนของเขาเนี่ยก็มีแฟนที่เป็นกลุ่มของนักแข่งรถนั่นก็ทำให้เพื่อนของเสี่ยวจ้านเนี่ยพาเสี่ยวจ้านไปเจอกับแฟนตัวเองซึ่งกลุ่มแฟนตัวเองก็มีอี้ป๋ออยู่ในนั้นอ่ะเข้าใจเนาะพอทั้งคู่ได้เจอกันในผับนะคะแล้วก็คุยกันเล็กน้อยย้ำว่าเล็กน้อยนะ อีป๋อก็มีการแบบจ้องหน้าจ้านนะแบบไม่วางตาเลยจ้องอะไรก็ไม่รู้นักหนาแล้วพอถึงเวลาที่ทั้งหมดเนี่ยเขาจะกลับบ้านอีป๋อก็เลยขอเสนอไปส่งจ้านที่โรงแรมนะคะก็คือมีการแบบขับบิ๊กไบค์นะแล้วก็เสี่ยวจ้านซ้อนข้างหลังแบบนี้แล้วเราก็จะรู้สึกว่าอีป๋อเนี่ยเขาสนใจเสี่ยวจ้านเป็นพิเศษนะพอส่งถึงหน้าโรงแรมเสร็จเนี่ยนะคะก็มีการแบบ add friend มีแลก contact กันต่างๆนานาแล้วทั้งสองก็ถามกันต่อว่าเออเนี่ยเดี๋ยวพี่จะบินกลับวันนี้นะส่วนอีป๋อบินกลับวันนี้เขาก็จะมีวันว่างด้วยกันหนึ่งวันนะคะทั้งคู่ก็เลยนัดกันว่าจะไปเที่ยวด้วยกันทั้งคู่ก็มีเออไปเที่ยวโพสต์รูปลง Instagram นู่นนี่นั่นนะคะทำให้นักสืบในแชทเนี่ยโอ้โหเขาเมาส์กันกระจายเลยซึ่งนักสืบในแชทที่น้องอ่านพูดถึงนะคะก็คือแบบเพื่อนๆในกลุ่มมันเนาะถ้ามันเป็นกลุ่มไลน์เนาะเราก็จะมีเหมือนกลุ่มของเพื่อนที่แบบเป็นกลุ่มใหญ่แล้วคือกลุ่มนี้นะทุกคนมันแบบสนุกมากเรียกว่านิยายเรื่องนี้เนี่ยเป็น comedy ได้พอมีกลุ่มนี้แหละคือเพื่อนแต่ละคนก็แบบชงกันสืบนู่นสืบนี่แล้วมันตลกอ่ะทุกคนมันอ่านแบบเพลินมากเหมือนเราแบบเมาท์มอยไปกับเพื่อนแล้วก็แอบสืบเรื่องนู้นเรื่องนี้อย่างเงี้ยเอออธิบายไม่ถูกแต่ว่าดีค่ะ
แล้วในกลุ่มเนี่ยนะก็คือจะมีการหยอกกันว่าคนนู้นทีว่าคนนี้ทีแล้วก็เหมือนมีการจีบกงจีบกันในนี้ด้วย
กลับมาทางด้านของอีป๋อกับเสี่ยวจ้านนะคะพอทั้งสองคนเนี่ยกลับมาจากสวิตก็ยังคุยติดต่อกันแล้วก็มีความสนิทสนมกันมากขึ้นแล้วเราก็จะเห็นความใส่ใจของอีป๋อนะคะแบบมันละมุนมากคือตอนไหนที่เขาส่งข้อความไปหาเสี่ยวจ้านเนี่ยเสี่ยวจ้านไม่ตอบเขาโทรหาเลยเหมือนแบบทำไมไม่ตอบกระวนกระวายใจอะไรอย่างเงี้ยมันแบบเออดีน่ารักแล้วอีป๋อเขาก็จะอยู่ในกลุ่มที่เล่นเกมอะไรของเขาสักอย่างซึ่งในนั้นเนี่ยมีเจียงเฉิงอยู่ด้วยเขาก็เลยชอบไปแอบเซิร์ฟๆถามดูนะคะว่าเจียงเฉิงทำอะไรอยู่แล้วพอเจียงเฉิงบอกว่าเออออกมากินข้าวหรือออกไปจ่ายตลาดเงี้ยเขาก็จะเหมือนถามอ้อมๆเพราะว่าอยากรู้ว่าเสี่ยวจ้านเนี่ยอยู่ตรงนั้นด้วยหรือเปล่าแล้วทำไมเขาถึงไม่ตอบข้อความจากนั้นนะคะความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยก็เริ่มสนิทกันขึ้นไปอีกเพราะว่าเสี่ยวจ้านนะคะเป็นผู้เขียนบทเรื่องนึงชื่อว่าปรมาจารย์อีหลิงซึ่งเขาเนี่ยจะให้อีป๋อไปเป็นพระเอกนะคะเรื่องปรมาจารย์อีหลิงเนี่ยนะคะก็คือเหมือนอีป๋อในเรื่องเนี่ยเขาเสียเพื่อนที่เขารักไปจากนั้นเนี่ยเขาก็กลายเป็นคนเย็นชาแล้วก็อุทิศตนเพื่อทำเพื่อส่วนรวมแล้วพอทั้งคู่เหมือนได้ไปเจอกันวัน casting วันซ้อมบทวันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมผู้กำกับก็บอกกับเสี่ยวจ้านว่าอยากให้เสี่ยวจ้านมาเป็นนักแสดงสมทบในเรื่องนี้นะคะซึ่งเสี่ยวจ้านเนี่ยก็จะพาตัวเองไปเป็นเพื่อนสนิทของอีป๋อที่เขาจะตายไปอ่ะแล้วความสัมพันธ์ของอีป๋อกับเสี่ยวจ้านเนี่ยก็จะพัฒนาขึ้นไปอีกนะคะเพราะว่าอีป๋อก็จะบอกเสี่ยวจ้านว่าเออเนี่ยมานั่งเขียนบทที่ห้องอีป๋อสิในระหว่างที่อีป๋อก็เหมือนนั่งเล่นเกมก็ทำให้ทั้งคู่เหมือนอยู่ด้วยกันเป็นกิจวัตรประจำวันอะแล้วก็จะมีครั้งหนึ่งนะคะที่เสี่ยวจ้านเนี่ยเขาถามอีป๋อไปว่าเราจะต้องมีความสัมพันธ์กันแบบไหนหรอถึงจะให้คนคนนึงเนี่ยที่พอเสียคนคนนึงไปเขาจะกลายเป็นคนเย็นชาแล้วก็อุทิศตนเพื่อส่วนรวมไปเลยซึ่งเขาก็พูดถึงบทละครที่เขากำลังจะเขียนเนี่ยนะคะแล้วอีป๋อก็บอกว่าก็ความรักไง คือเราทั้งคู่เนี่ยจะต้องรักกันเหมือนในเรื่องเนี่ยนะคะอีป๋อกับเสี่ยวจ้านก็เหมือนจะต้องรักกันแล้วพอเสี่ยวจ้านตายใช่ไหมคะเขาก็อีป๋อก็กลายเป็นแบบนั้นซึ่งวงเล็บไว้ว่านะคะเนื้อเรื่องเหมือนปรมาจารย์ลัทธิมารเลยและในระหว่างที่หลายๆอย่างเกิดขึ้นนะคะอีป๋อก็มีความหยอดเก่งมากแบบโอ๊ยระทวยอ่ะพอหลังจากคำถงคำถามอะไรผ่านไปนะคะทั้งคู่ก็มีการจูบกันเกิดขึ้นเป็นฉากจูบที่ละมุนมากแล้วพอหลังจากวันนั้นนะคะความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยก็เหมือนโอเคเข้าใจตรงกันละว่ามันเลื่อนขั้นไปแล้วนะแล้วพอทั้งคู่เนี่ยไปที่กองถ่ายละครนะคะจ้านก็จะพยายามบอกอีป๋อว่าอย่ามีพิรุษนะแล้วนักแสดงคนอื่นๆเนี่ยนะคะเขาก็จะเริ่มพิมพ์ละเฮ้ยวันนี้ป๋อเป็นอย่างนี้วันนี้มันเป็นอย่างนี้นะคือเหมือนจับโป๊กกันเยอะมากโบบาโบบามากก็แบบสนุกที่สุดเลยอะแล้วในที่สุดเนี่ยเขาก็จะมี moment ที่ขอจ้านเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันหวานมากอลังการมากนี่ก็เป็นช่วงหวานๆ comedy อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าย้ายมาอีกฝั่งนะคะก็จะเป็นเรื่องปัญหาของครอบครัวป๋อแต่บอกเลยว่าไม่ดราม่าแน่นอนเพราะว่าท่านของเราเนี่ยจัดการได้ทุกเรื่อง ซึ่งปัญหาก็จะเหมือนเป็นแค่ให้เรื่องราวดำเนินต่อไปเฉยๆไม่มีดราม่าไม่เครียดมากไม่ไม่อะไรเลยนะแล้วก็จะขอจบแต่เพียงเท่านี้แหละเรื่องนี้เนี่ยมันสนุกมากทุกคนเป็นแนวแบบใสๆนะใครมองหาฉาก เอ็น ซี ก็บอกไปเลยว่าไม่มีนะฮะที่สำคัญคือเบาสมองมากใครที่เครียดๆอยู่เนี่ยนะถ้ามาอ่านเรื่องนี้คือตลกคือมันน้อยครั้งนะที่เราจะอ่านอะไรแล้วอยู่ๆก็หัวเราะแต่ว่าอันเนี้ยคืออ่านแล้วก็หัวเราะเฉยเลยว่ามันสนุกอย่างนั้นนะทุกคนอะถ้าไม่หัวเราะอย่างน้อยก็ต้องยิ้มอะยิ้มกว้างด้วย เออจริงๆแล้วก็อีกเรื่องนึงน่าจะเป็นตัวละครอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ชินกับตัวละครในปรมาจารย์ลัทธิมารแล้วใช่ไหมคะว่าคนนู้นคนนู้นแต่ว่าในเรื่องเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนชื่อเป็นอีกแบบนึงอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีมันก็อาจจะงุนงงนิดนึง อืมอาจจะมีแค่นี้แหละมั้งโดยรวมๆนะคะถือว่าสนุกไปอ่านกันค่ะและหวังว่าคลิปนี้นะคะจะถูกใจคนที่มาดูและคนที่ยังติดอยู่ในกูซูนะคะไปละบ๊ายบาย